ภูพอเพียงสวัสดีครับ 10 สิ่ง ถ้าเข้าใจจะมีความสุข มีเท่ากันทุกคนคือเวลา ใช้ไปก็หมด ไม่ใช้ก็หมด ตายแน่นอน อย่าไปอิจฉาหรือสาปแช่งใคร ยังไงเขาก็ตาย เราก็ตาย ไม่พอใจในตัวเอง มีเท่าไหร่ก็ไร้สุข ความไม่มี ไม่ทุกข์เท่าความอยากมี จะไม่เหนื่อยถ้าเป็นตัวเอง จะโคตรเหนื่อยถ้าพยายามเป็นเหมือนคนอื่น อย่าไปบังคับใคร เพราะใครก็บังคับเราไม่ได้เช่นกัน สุดท้ายเรามีทางเดินของตัวเอง ลูกไม่ใช่สมบัติเรา เราไม่ใช่สมบัติลูก เราต่างคนต่างเกิดมา มีหน้าที่ต่อกันและกัน ตามความเป็นลูกและความเป็นพ่อแม่ ผลกรรมไม่ได้เกิดจากการจองเวรจองกรรม เมื่อถึงเวลา เดี๋ยวกรรมจะทำงานเอง ไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวัง ใครวางได้ คนนั้นก็สุขก่อน ชีวิตที่ดีที่สุด คือชีวิตที่เป็นแบบของตัวเอง ไม่เปรียบเทียบ ไม่อิจฉา ปล่อยวางอดีต เลิกคาดหวังอนาคต ทำวันนี้ให้เต็มที่ และดีที่สุดก็พอ ความสุขกับความทุกข์คู่กันเสมอ ดีที่สุดคือการไม่ยึดติดสุข และเข้าใจความทุกข์อย่างถ่องแท้ ภูพอเพียงเขาใหญ่ สังคมแห่งความสุข สังคมที่เริ่มต้นจากความรักและการแบ่งปัน ผมแบ่งปันที่ดินของผมเป็นแปลงเล็กๆ เพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสทำตามความฝัน ใครหลายคนที่มีความฝันอยากมีบ้านสักหลังที่ปากช่องเขาใหญ่ บ้านพักตากอากาศที่ดีที่สุด ผมขอแนะนำที่นี่ครับ ตอนนี้เหลือเพียง 15 แปลงเท่านั้นครับ ท่านใดสนใจสามารถเข้ามาเยี่ยมชมโครงการได้ตลอดเวลาครับ ภูพอเพียงขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่สนใจ สวัสดีครับ